สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนินจาอมตะชลบุรีนะครับในปี 2025 ครับ เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศของปีนี้กันดีครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ไปกันเลยครับ เดินเข้ามานะครับก็จะเจอกับตรงนี้นะครับเป็นโซนอาหารที่อยู่ด้านหน้าติดกับถนนใหญ่เลยนะครับผมแล้วก็ด้านซ้ายมือสุดไปก็จะมีที่เป็นเสื้อผ้านะครับผมแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆรวมถึงพวก ของเล่นเด็กๆด้วยนะครับ ที่เห็นต่อคิวกันเยอะๆตรงนี้นะครับเป็นร้านขายหม่าล่านะก็คือร้านนินจาหม่าล่าตรงนี้นะครับ คนเยอะมาก ร้านนี้นะครับคนเยอะมากร้านนินจาหม่าล่าอยู่ที่ตลาดนินจาอมตะชลบุรีนะครับ เจ้าสัวดีๆนี่ก็เป็นอีกร้านซูชิร้านหนึ่งที่ขายดีที่นินจานะครับ เขาขายกันราคาไม่แพงนะครับแค่10 บาท 10 ฟรี 1ด้วย ตลาดที่นี่เขาเปิดทุกวันนะครับก็คือวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์และก็วันอาทิตย์นะครับแต่ถ้าจะให้คนเยอะจริงๆนะครับต้องเป็นวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์นะอาจจะคึกคักมากที่นี่มีของกินแบบเยอะมากถ้าเกิดได้ลองมาแล้วเนี่ยรับรองว่าต้องซื้อกลับไปบ้านแบบเต็มไม้เต็มมือแน่ๆครับ อันนี้คือขายหมดไปแล้วชุดหนึ่ง ใช่ไหมคะ ขายยังไงอ่ะ5 แถม 1ชิ้นละ10 บาท 10 บาทก็คือ1ชุดแต่10 บาทใช่ไหมครับ โอเคลอง เอาเท่าไหร่ดีอ่ะ เอา5 ชิ้นนะครับ เอาไส้เค็มกับไส้หวาน มาถึงตลาดแล้วนะฮะก็แวะกินขนมเบื้องของทานเล่นไปก่อนตอนนี้ผมกินข้าวมาแล้วก็กินแค่เบาๆนี่ขนมเบื้องโบราณ อันนี้สูตรนี้คิดเองเลยป่ะคะ <laughs> คิดเองหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวแม่ค้าแบบ
สูตรไม่ซ้ำค่ะ
สูตรไม่ซ้ำก็คืออร่อยไม่ซ้ำ <laughs> โอเคนี่ขายชิ้นละ10 บาท ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่5 ชิ้นแถม1เหรอคะ
เป็นตลอดค่ะ
ตลอดเลยเหรอโอ้ขาย5 ชิ้นแถม1ตลอดเลย นี่ก็คือเราสั่งมา1ชุดนะครับอันนี้ ทำแบบร้อนๆเลย
พี่เคยกินที่เป็นหวานแทนได้ไหมคะ
อะไรนะ
ที่เป็นหวานแทน
ได้ ได้มาแล้วครับ เป็นขนมเบื้องโบราณ อันนี้เรียนอยู่ไหนเนี่ย
คือข้าวโพดค่ะ
อ๋อเรียนสุขบดตอนนี้ชุดเขาเปลี่ยนใหม่แล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
เด็กเก่าสุขบดเหมือนกันเด็กเก่าสุขบดเหมือนกันนะฮะโอเคเอาแวะเวียนมาชิมใหม่จ้า จ้า เมื่อกี้ไปซื้อขนมเบื้องมานะครับเป็นแบบขนมเบื้องโบราณที่น้องนักเรียนเขาทำนะครับขายชิ้นละ10 บาท5 ชิ้นก็ฟรี1ชิ้นเนาะ ที่ได้มาก็จะหน้าตาแบบนี้ครับ อันนี้เป็นไส้หวาน ลองชิมดูครับ คือไส้หวานเนี่ยมี2แบบก็คืออันนี้จะ เป็นน้ำตาลแล้วก็ฝอยทองเนาะ ก็จะรสชาติหวานๆมันๆนะครับ โดยรวมคือหวานๆมันๆผมชอบกินไส้เค็มมากกว่า แต่แป้งอร่อยนะแป้งหอม มาแอบนั่งกินอยู่แถวๆโซนหน้าหลังตรงนี้ อันนี้เป็นไส้เค็มนะครับ ก็จะมี ครีมข้างบน ก็เรียกไส้เค็มตรงนี้เนาะแล้วก็ ครีมขาวๆอะ รสชาติหอมนะครับ กลิ่นหอมนะครับ แล้วก็รสชาติ เข้มข้นพอประมาณไอตัว มะพร้าวผัด ถือว่าใช้ได้ครับอร่อยดี ไม่ได้กินนานแล้วเมนูขนมเบื้อง แบบนี้ เดี๋ยว พาไปเที่ยวต่อครับ เราเดินหลุดมาจากโซนของกินแล้วนะครับตอนนี้เราเดินมาเข้าที่ทางโซนแฟชั่นนะครับซึ่งอย่างที่เห็นเลยว่าจริงๆด้านหลังผมเนี่ยมีเสื้อผ้าแล้วก็ของใช้เยอะมากเลยนะครับ ซึ่งจริงๆตรงนี้ยังเป็นตลาดที่มันอยู่ในโดมนะมันมีอีกที่หนึ่งที่มันเป็นแบบคล้ายๆตลาดแบบของมือสองแล้วก็ของใหม่รวมกันเขาเรียกตลาดเก่าอยู่ฝั่งนู้นตอนนี้ระหว่างทางนี้เราเดินอยู่ตรงนี้นะครับก็ จะพาไปชมว่ามีอะไรขายบ้าง ต้องบอกนะครับว่ามีเสื้อผ้าหลากหลายสไตล์จริงๆเพราะว่าผมเดินเข้ามาตรงเนี้ยโอ้โห รอบๆก็จะเป็นแบบร้านเสื้อผ้านะครับ ทั้งนั้นเลยนะครับผมแล้วก็ เลือกเอาตามที่ชอบเลยไม่ว่าจะเป็นชุดทำงานหรือว่าจะเป็นชุดแบบเดินเที่ยวเดินเล่นอย่างเงี้ยลองหามาใส่ดูได้ที่นี่เขามีหลากหลายแบบเลยนะครับผม โซนด้านนอกตรงนี้เดี๋ยวทะลุไปตรงเนี้ย จะมีพวกฟู้ดทรัคที่ขายอาหารอีกนิดนึง เดี๋ยวเราแบบไปแย้มๆดูว่าเขามีอะไรบ้างแต่ว่าผมคงไม่ทานแล้วนะวันนี้เดี๋ยวผมพาชมบรรยากาศไปเล่นๆกันก่อน นะฮะนะครับแบบใส่สบายๆนะเผื่อใครจะชอบแบบใกล้หน้าหนาวเข้ามาแล้ว ก็ลองหาเสื้อคลุมกัน อันนี้เป็นโซนที่ผมชอบมากๆเลยนะครับซึ่งเป็นโซนที่แบบว่ามีสัตว์เลี้ยงแล้วก็ต้นไม้ นี่นะฮะอย่างที่เห็นด้านหลังผมเนี่ย ในโซนต้นไม้และก็สัตว์เลี้ยงนะครับเขามีสินค้าเยอะมากๆเอาจริงๆถ้าเกิดว่าเดินดูกันแบบทั่วๆแล้วก็เดินดูทุกร้านเนี่ยแทบจะต้องใช้เวลาสักส่วนหนึ่งเลยนะครับผม ก็ลองมาเที่ยวเดินดูกันครับเผื่อจะเจออะไรถูกใจ
เอาอันไหนอ่ะ
ที่นี่ก็จะเริ่มขายปลาเยอะนะครับแล้วก็ มีพวกสัตว์เลี้ยงต่างๆอย่างเช่นแมวนะครับแล้วก็น้องหมานะฮะ ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินออกจากโซนสัตว์เลี้ยงแล้วนะครับก็อย่างที่บอกว่าทางนู้นด้านซ้ายมือของผมตรงเนี้ยก็จะเป็นแบบตลาดที่แบบว่ามีวางกับพื้นขายของต่างๆนะครับผมก็ ลองแวะเวียนกันดูนะครับคลิปหน้าวันนี้ผมคงเดินไม่ครบเพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณ 2 ทุ่มแล้วเหนื่อยมากๆเลยเดี๋ยวไว้ผมพามาเยี่ยมชมอีกใหม่ในฝั่งนู้นนะกลางคืนนะครับ และนี่คือบรรยากาศนะครับของตลาดนินจาอมตะชลบุรีปี 2025 เนาะถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็หากว่ามีร้านไหนนะแบบได้ดูคลิปนี้นะครับแล้วมีร้านไหนที่ถูกใจเพื่อนๆก็ลองแบบบอกเป้าผมมานะผมจะขอลองไปชิมนิดนึงแต่วันนี้ก็พอดีทานข้าวมาแล้วก็กินได้นิดหน่อยอย่างนี้ฮะนิดเดียวเองก็ลองแวะเวียนมาเที่ยวกันนะครับผมที่ตลาดนินจาอมตะชลบุรีเนาะไปกับปอตัวจริงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะแล้วเดี๋ยวจะทำคลิปใหม่ๆมาให้ชมครับจะอัปเดตให้ชมอีกครั้งหนึ่งครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ